แจก mod ทำเกมภาพสวยภายในเวลาไม่ถึง สิบ นาที สวัสดีครับผม Makumiks นะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Terraria นะครับใน tModLoader เนาะเวอร์ชันก็ยังไม่อัปเดตเป็น หนึ่งจุดสี่จุดห้า นะผมรอมานานมากเลยนะ ถ้ามันอัปเดตแล้วผมก็จะมาเล่นให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ในส่วนของวันนี้เราจะมานะครับแนะนำ mod ในการทำให้ภาพนะภาพสวยขึ้น โอ้แบบไม่ใช่แค่ภาพสวยขึ้นนะ มีแอนิเมชันแล้วก็แก้ไขบั๊กต่างๆ แล้วก็ทำให้ตัวเกมดูน่าเล่นยิ่งขึ้นนะครับผมก็มีหลาย mod แหละเพราะว่าผมก็นั่งหา mod มาเยอะมากครับผม ในการนำมาแสดง showcase ในวันนี้เนาะอ่ะงั้นเดี๋ยวผมมาแนะนำ mod ที่ควรจะลงกันก่อนดีกว่านะครับมา mod แรกนะครับ Weapon Out Light นะผม mod นี้จะเป็น mod ที่ทำให้เวลาเราถืออุปกรณ์นะครับ มันก็จะโชว์ออกมาให้เห็นเนาะแล้วมันก็จะเก็บใส่หลังด้วยด้วยครับ ดีมากครับอันนี้นะครับอ่าแล้วก็มีต่อไปคืออ่า Liquid Slope Patch นะครับเอ้ยแล้วก็ผมลืมบอกเลยนะครับ ใครที่ดูไม่ทันนะครับก็กดหยุดคลิปไว้ได้นะครับ แล้วก็ search ชื่อนี้นะครับ search ชื่อที่ผมที่มันขึ้นตรงนี้นะ ไปที่ mod browser เนาะนะครับ search ชื่อไปเลยครับว่าผมใช้ตัวไหนบ้างนะครับนะอย่างเช่นเมื่อกี้นี้ก็เป็น weapon ใช่ไหมนี่ครับ มันก็จะขึ้นมา weapon out นะครับผมอ่าตัวที่ผมใช้ก็จะเป็น weapon out light อันนี้ครับ อันแรกเลย มาต่อครับไอตัวนี้ก็จะช่วยในการแก้บั๊กนะครับอ่าปกติตรงขอบเนี่ยครับ ตรงที่มันเป็น slope ตรงนี้นะครับ มันจะมีบั๊กเนาะของน้ำก็จะทำให้น้ำดูดีนะครับ ส่วนต่อไปจะเป็นการอ่าทำให้อ่าเวลาเราถือชื่อไอเทมนะ มันจะมีชื่อไอเทมขึ้นสีของรุ้งอยู่ข้างบนนะ ก็ประมาณนะครับ Fancy Lightning นะครับทำให้แสงนะครับ มีความละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ท้องฟ้าสวยขึ้นด้วย ต่อไปคือ Hovering Item Bigger นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ทำให้เวลาเราเลือกของนะครับ มันจะทำให้ไอเทมที่เราเลือกมามันจะใหญ่ขึ้น อันนี้ก็ improve movement visual นะครับ จะทำให้เดินแล้วมันจะมีการแบบเอนตัวไปเอนตัวมานะครับ ต่อไปนะครับ Fancy Hook แล้วก็ Flail นะครับ ตัวนี้จะทำให้ตัวลูกตุ่มนะครับ มันก็จะมีแบบเนี่ยยึกยักยึกยักนะครับประมาณนั้นครับ ต่อไปในส่วนของ เอช ดี Filter ครับ ตัวนี้จะทำให้ภาพนะครับไม่เป็นพิกเซลเนาะปรับเป็น เอช ดี นะครับอ่าในส่วนของอ่า Player Health and Mana Bar นะครับ เวลาเราโดนมอนโจมตีนะครับอ่าก็จะมีหลอดเลือดขึ้นด้านล่างตัวละครเรา แล้วก็เวลาเราเสีย mana ก็จะมีหลอด mana ขึ้นด้านล่างเรานะครับ ต่อไปเป็น Mod Mark for Material นะครับ ตัวนี้ก็จะขึ้นบอกนะครับว่าสิ่งของที่ใช้ในการ craft เนี่ย มันมาจาก mod ไหนนะครับ ก็อาจจะไม่เข้าใจกันนะครับ เพราะว่ามันก็ค่อนข้างแบบเฉพาะนิดหนึ่งนะครับผมผมอธิบายแบบคร่าวๆนะครับ ต่อไปเป็น Biome Title นะครับ อันนี้เวลาเข้า biome ไหนๆนะครับ biome ไหนก็แล้วแต่นะ มันก็จะขึ้นด้านบนหรือว่าเราปรับแต่งเองได้นะครับ ว่าอยู่จากอยู่ตรงไหนครับ ต่อไปเป็น Dialog Panel Rework นะครับทำให้เอ่อ Dialog ที่เอาไว้ใช้คุยกับ เอ็น พี ซี นะครับ สวยงามมากขึ้นนะครับผม ต่อไป Heart Crystal Life Food Scroll นะครับ อันนี้ทำให้เอ่อหัวใจนะครับ แล้วก็หัวใจ สีทองนะครับ เรืองแสงขึ้นมาเนาะ ต่อไป Lure Display Base นะครับ อันนี้ก็ทำให้เวลาเราตกปลานะมันจะโชว์ เอ่อเหยื่อที่เราใช้ตกปลานะครับ ต่อไป True Tooltip อันนี้ก็จะโชว์ข้อมูลที่มากขึ้นของ อ่าเวลาเราแบบชี้ไปที่ของนะครับ มันจะมีข้อมูลขึ้นใช่ไหมนะครับ ก็จะโชว์มากข้อมูลมากขึ้นครับอ่าต่อไปก็เป็น Better Boss Health Bar นะครับ อันนี้ทำให้หลอดเลือดบอสนะมีรายละเอียดที่มากขึ้นนะครับ ต่อไป Chitter Chatter นะครับ อันนี้จะทำให้เอ่อมีข้อความแจ้งเตือนขึ้นมาในด้านซ้ายล่างนี้นะครับ มันจะมีบอกบอกว่า ข้อความนี้มาจาก mod ไหนนะครับ ต่อไปเป็น Better Tooltip นะครับ อันนี้เวลาเราชี้ไปที่ไอเทมมันจะมีชื่อไอเทมใช่ไหม ทีนี้ชื่อไอเทมมันก็จะสวยงามมากขึ้นนะครับ ต่อไปเป็น Light and Shadow ครับ อันนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนรู้จักนะครับ เพราะเป็นเป็น mod แสงเงานะครับในเกมนี้เนาะ ซึ่ง น่าจะดีสุดแล้วล่ะ เพราะว่าอันตัวอื่นมันยังมีบั๊กค่อนข้างเยอะครับ ต่อไปคือ Boss Bag Glows in Inventory นะครับ อันนี้ทำให้ Boss Bag นะครับหรือว่ากระเป๋าของ ที่แบบ drop จากบอสนะครับ มัน เรืองแสงนะ สวยมากอันนี้ ต่อไปเป็น Loot Beam นะครับทำให้ไอเทมที่ drop ลงพื้นนะครับ มีแสงสว่างเรืองแสงขึ้นมาเนาะ ต่อไปนะครับ อันสุดท้ายก็คือ Boss Intro นะครับ จะเป็นตัวของเวลาบอสโผล่มาครับ มันจะมี intro ขึ้นมาเนาะ มา เรามาทดลองใช้กันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้างนะ โอเคครับ เข้าเกมมาแล้วก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมใส่ตัวของ texture ด้วยนะ เดี๋ยว texture ผมค่อยมาแจกทีหลังนะครับ ว่ามี texture ไหนน่าใช้บ้างนะครับ สวยๆเนาะ อันนี้ก็เป็น texture ที่ผมชอบใช้มากนะครับ นี่ ภาพก็ประมาณนี้เลยครับ สวยมากเห็นไหมครับ อ่า ใครรู้สึกว่ามัน lag นะครับ ผมมีสิ่งที่แนะนำครับ ใน mod mod หนึ่งที่ทำให้ lag ก็คือ mod ของ Fancy Lightning นะครับผมปกติครับ ตัว mod Fancy Lightning เนี่ยมันทำให้ lag ใช่ไหมครับ เราก็ไปที่ Quality Setting ครับผมผมแนะนำให้ปรับเป็นนะครับเลื่อนมาด้านซ้ายสุดนะครับ เป็น Vanilla นะครับ ก็คือตัวเกมดั้งเดิม แต่ว่า ปรับ Fancy Atmosphere แล้วก็ Fancy Sky Lightning แล้วก็ Fancy Lightning Engine อันนี้ครับ แล้วก็เซฟไปเลยครับ แค่นี้มันจะทำให้เกม ลื่นขึ้นนะครับ ประมาณหนึ่งก็อาจจะ lag อยู่แหละสำหรับใครที่เครื่องไม่ค่อยดีมากนะครับ สเปคก็ต้องกลางๆนะครับ ไม่ต้องแรงมากก็ได้แต่ก็เล่นได้ครับ เพราะเธอนี่มันกินสเปคน้อยนะครับ นี่ครับ ภาพก็ออกมาประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราลองไปดูกันที่ชายฝั่งทะเลดีกว่าครับ นะครับไป ocean กันดีกว่าทะเลนะครับนี้เลย สวยงามมากเห็นไหมครับ อืมแล้วก็ท้องฟ้านะครับ สวยมากนะครับผมปรับเป็นตอนกลางคืนให้ดูนะ สมมุติว่าถ้ามันเป็นตอนกลางคืนนะครับ นี่ครับ เฮ้ยไม่ใช่ อันนี้ night นะครับ นี่เห็นไหมท้องฟ้าก็จะมีการไล่เฉดสีนะครับ ซึ่งสวยมากเลย อ่าครับผม นี่ สวยมากครับ สวยมาก ประมาณนี้แหละครับ ปรับตอนเช้านะครับ <laughs> มืดมืดมืดนี้ท้องฟ้าตอนเช้าก็จะมีไล่เฉดเห็นไหมครับ สวยมาก แล้วก็ในส่วนของนี่ครับเวลาชี้ไปที่ไอเทมมันก็จะมีขึ้นบอกมาอย่างนี้เลยไหมมันจะมีแบบใหญ่ๆขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็จะมีรูปไอคอนไอเทมนะครับเป็นกล่องสี่เหลี่ยมเนาะชื่อไอเทมนะครับมันจะเป็นเรืองแสงไหมแต่ละอันก็จะมีระดับความหายากแตกต่างกันนะมันก็เลยมีชื่อหลายสีหลายแบบนะครับหลายเอฟเฟกต์ด้วยอย่างดาบเซนิเห็นไหมโคตรเท่ครับดูชื่อเซนินะสีแดงเลย แล้วก็มีเวลา drop ไอเทมนะผมสมมตินะผม drop อ่าตัวของดาบจึ๊บ อ่าสงสัยจะสมัครไปนิดนึงนะ ผมขออนุญาตเป็นตอนคืนก่อนแล้วกันนะ อ่าตอนคืน นะครับอ่า ปึ๊บเห็นไหมครับมันก็จะมีนี่ loot beam นะครับหรือว่าเรืองแสงนะครับทำให้เห็นไอเทมได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองนะครับเนี่ยเวลา monster drop นะครับ ของที่จะเรืองแสงต้องเป็นของที่มีชื่อที่เป็นสีถ้ามันเป็นสีเทาอย่าง slime อย่างนี้มันก็จะไม่มีแสงเรืองออกมาครับ ต้องเป็นแบบอย่างเช่นในสีนี้สีแดงก็ แสงที่เรืองออกมาก็จะสีออกแดงๆนะ ประมาณนี้ครับแล้วก็สังเกตไหมครับว่าตอนที่ผมเข้าเอ่อ biome ต่างๆมันก็จะมีการ ขึ้นนะครับ title ของ biome นะนั้นๆเลยนะครับมา อย่างเช่นผมไป Underworld นะนี่ก็คือใต้โลกนะครับผม นี่เห็นไหมมันก็จะมี Hell นะครับ Terraria นะครับบอกทั้งสถานที่แล้วก็บอกทั้ง แหล่งที่มานะครับก็จริงๆมันยังมีอะไรอีกมากมายนะครับแต่ผมอยากให้ทุกคนไปลองเองมากกว่าครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมผมมาสอนแค่นี้แหละผมมาแจก mod มากกว่านะนี่ <laughs> ก็ใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมนะครับทำคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับมันจะได้มีคลิปแจ้งเตือนมาใหม่เรื่อยๆนะครับผม ไว้เจอกันนะครับบ๊ายบาย